โอเค เราจะเจอฆาตกรสายดุ
โอริโคโกโร่
อ่าเฮ้ยแต่กูพาไปโรงงานบรรจุภัณฑ์นะ
นะ
เออจะไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า น่าได้ไปแหละแต่โรงงานบรรจุภัณฑ์คืออะไรก่อนกูยังจำไม่ได้เลยอ่าดัดเกมยังไงล่ะ
เอาวะ
ไอ้มีกูอยู่กูอยู่กูอยู่ทางซ้ายมึงเห็นยัง
เกม โอ้ยอยู่กันหมดเลยวะ
นั่นไม่ใช่กูนะนั่นไม่ใช่กูนะกูอยู่นี่
อ่ะ
<laughs> กูอยู่ข้างหลังไอ้กู
เหี้ยลืมเอาของมาไอ้สัตว์
กูทำลายตะขอก่อน
มันมาแล้ววะเพื่อน
เอาไงอะ
มันมาจากทางซ้ายเนี่ย
เฮ้ยไมเคิลไมเคิลไมเคิลมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
มันแอบมองอยู่หนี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 
มันตึ้งดึงดึงตึ้งดึงแล้วอะ
มึงไปไหนอะ
ไม่รู้ <laughs> ทันตันเลยเหี้ย
มึงไปไหน เฮ้ยลงไปทำลายตะขอกันดีกว่า
กูกูไม่ได้เอาของมาวะเพื่อน
ใช่อะกูกำลังหาตะขออยู่ว่าแต่มันอยู่ไหนกันบ้างวันตะขอเนี่ย
เนี่ย
นานๆดีจะมาเล่นด่านนี้
โอ้
เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยฟูมันเล่นแล้ว
ขึ้นบน
ไอ้เหี้ย
ต้องแยกต้องแยก
ขึ้นบนขึ้นบนอุ้ยมาจากไหนอะ
มาแล้วตามหลังก็มาอยู่นี่อ่ะอ้าวแล้วเพื่อนมันไปแล้วอ่ะ
กูลงอีกรอบ
ไปด้วยไปด้วย
<laughs> เหี้ยล็อกล็อกหลบไอ้สัตว์
ไม่เพื่อนเพื่อนมันวิ่งไปทางนั้นพอดีก็เลยโดนตีอะไรไง
กูกูล็อกหลบกับหมาข้างหลังอีกรอบนึงอะเอ้ยฟุกนั่นมึงใช่ไหมถอนตะขอ
ใช่ใช่ ถอยอยู่ถอยอยู่
เอ้ยเพื่อนกูอยู่นี่หนุ่มพนักงาน เค เอฟ ซี ซ่อมอยู่
จะไวยองยังไงล่ะ
เข้าตู้ไหม
มีโอ้มีสามตู้พอดีเลย
ตู้แต่ไปหมดเลยแหละ
เข้าทำไมเหรอ
นี่มีอะไรวะ
ไม่มี
แอบได้วะ
แต่ถ้ามันเดินมาก็เห็นนะเฮ้ยอุตส่าห์มาด่านนี้จริงๆก็เล่นให้มันเป็นอันนี้หน่อยสิเฮ้ยใต้ดินเลยล่ะลงไปเอาของดิ
เออวะกูไม่ได้เอาของ
เออมันมีของอยู่ใต้ดิน
ไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
นู่นไง ทำไมกูไม่ไปซ่อมวะ
<laughs>
ไปละ
อุ้ยพยาบาล
เนี่ยไปด้วยกันเนี่ยแหละเราจะ สุดเทพ เอ้ยพรุ่งนี้ยังไม่ได้หลุดเหรอวะ ทำลายกัน ไอ้ กูทำลายฮุกทั้งหมด เฮ้ยข้างหน้าก็มีฮุก
อันนี้นี่เป็นอะไรวะ
ทาง ก็ทางเดียวกูอะ ทำลายฮุกให้หมดเลยอ่า
เฮ้ยเจอเครื่องแล้วมีกล่องด้วยตรงนี้
ไอ้ขอขอไอ้นี่กูหมดแล้ว
มีสองตู้ด้วยแหละ
โอ้ยมีคนหลับปุ๋ยไปแล้ว ไหนว่ากล่อง <coughs>
ไฟฉายวะ
เออมาดิของกูหมดแล้ว
เพื่อนโดนแขวนแล้วเดช่วยดีกว่า
ไป เอ้ยกูล่อนี่กูล่อ ลุยลุยลุยแต่ถ้ามันมองเราแล้วมันขึ้นขั้นสามก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะ
อืม อุ้ยมันอยู่แถวนี้อ่ะ
อุ้ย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 เฝ้าเหรอ ว้า
โอ้โห เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะ
ขั้นสุด มันอัพขั้นสุดยอดยังไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยมีคนหนีอยู่ฟุกไปช่วยมันดิ
ได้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 อ้าวมันกลับมาแล้ว
ไล่เพื่อนอยู่แก
ต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อน ไปเพื่อนไป ให้พี่เดไว้เขาจัดการเอา
กูจะซ่อม
ซ่อมไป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 เร็ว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 
ให้เสร็จ มาเครื่องเดิมเลยมา
เออ แต่มันยังอยู่แถวนี้อยู่นะ ระวังระวังระวังมันตามกูอยู่อะเดี๋ยวประเด็นอะ ใช่ปะ
โอ้มาหากูอะ
<laughs> ไม่รู้ เฮ้ยเอ้าอยู่นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เฮ้ยเหี้ยเหี้ยฮุกอยู่นี่นี่หว่า เดี๋ยวกูช่วยเองเพื่อนอ่ะ หมดสักทีเดี๋ยวไอ้เหี้ย เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ มันรู้ได้ไงกูอยู่นี่วะ
ฉันมีโปรแกรมแฮ็กยังไงล่ะ
ว้าว ว้าว
กูต้องไปช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยกดไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย มันรู้ได้ไงวะ
กูกำลังจะไปช่วยเพื่อนวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลุดแล้ว
หลุดละ มันไปยัง
มันเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มันไปแล้ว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 
เฮ้ยมันทุบกำโอเคไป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 หนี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 ไปนู้นไปนู้น มันรู้ได้ไงกูอยู่วะ พวกกูเงียบแล้วนะหรือมันเห็นกูตั้งแต่แรก
โอ้ยมันมอง ขึ้นบน ขึ้นบน
อ่า
ว้ายมาแล้ว
ลาก่อนเพื่อน
<laughs> เกมนายอยากเล่นเกมปะล่ะ สควิดเกมอะ เฮ้ยใครซ่อมอยู่วะ
แป๊บ อ่ายอมยอมก็ได้อ่ะ <laughs> ไม่ เออ เอ้าเพื่อนทำไรอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
โอ้ย
ควาย
เอ้าอะไรวะเนี่ย
เพื่อนมันเพื่อนมันถอนฮุกต่อหน้าแบบฆาตกรเลย แต่แต่ว่าตรงนั้นมันมีไอ้นี่นะ ตรงนั้นมันมีมันมีไม้
เออมี
แต่เมื่อที่จะถอนฮุก เอ่ออะไรกันนี่อะไรกันนี่เอ๊ะทำไมมันไม่หมดสักทีวะไอ้นั่นน่ะ skill มันน่ะหรือมันเอา perk อะไรมาหรือเปล่า
เออกูขึ้นบันไดเมื่อกี้แล้วกูก็อ้อมมา ลงบันไดอีกทางหนึ่งไอ้เหี้ย มีสองบันได
เอ่อซ่อมเครื่อง ซ่อมเครื่องที่ได้โปรด
ฮ่าฆาตกรโดนจุกเลยไอ้เหี้ย โดนสองบันไดเข้าไป
อยู่ไหนกันวะเนี่ย เอ้าทำไมมัน
กูอยู่กับเพื่อนอยู่
เอ้า เอ้าเอ้า ตามกูมาเหรอ เฮ้ยเหี้ยอู้หู อู้หู อ๋อมันจูกับเพื่อนอยู่
เพื่อนอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะอยู่อยู่กับกูเลยเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ฝั่งขวาไม่อยู่ข้างบนข้างล่างมิก
อยู่ข้างล่าง
โอเคกูกำลังวิ่งไปหาตรงไหนอ่ะ
เครื่องเดิมเลยไอ้เครื่องที่เราเจอเครื่องแรกอะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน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 จำไม่ได้
ไอ้เครื่องที่มีกล่องอะ
เออรู้แล้วนะแต่กูจำไม่ได้ กูต้องหาประตูก่อนขั้นแรก เฮ้ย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 อะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วอ่ะ
กูไม่ใช่กู
มึงยังไม่โดนแขวนนี่ใช่ปะโอเค
ไม่โดนที่โดนไปแล้วหนึ่ง ไม่มันมันตามล่าคนที่หน้าเหมือนกูอยู่ แล้วแล้วคนที่หน้าเหมือนกูอ่ะ <laughs> มันก็เจ็บเหมือนกัน
มันเห็นกูแล้ววะ
ไม่รู้ ฆาตกรอยู่กับกูอยู่นะ
เออ
เฮ้ยทำไมไม่เอา
มันตี มันตีทีเดียวตายปะวะ
มัน ล้มล้มมันเหมือนมันเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะที่แบบว่า ไม่รู้อ่ะนี่กูไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า ไปแล้ววิ่งหนี นี่เครื่องอยู่นี่เครื่องนึง เฮ้ยมันรู้ได้ไงกูอยู่เนี่ย มันรู้ได้ไงวะ มันรู้ได้ไงกูอยู่นี่วะ เก่ง
ไม่รู้
จังวะ
ตามรอยเลือดอะ
เหรอกูไม่เดินทางนั้นนะ ไม่รู้วะหรือกูเดินแล้ววะไม่รู้ มาแก้ว
หายเพื่อนลาก ไวแตก มีเชี่ยมีเครื่องอื่นอีกเป็นไอ้เชี่ย
เนี่ยกูซ่อมอยู่ตอนเนี้ย
เล่น เล่นกันอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยอ้าวกูเจอมึงแล้ว
ไม่ต้องฮิวหรอกเหี้ยฮิวไปเท่านั้นแหละ
อีกเครื่องหนึ่งมันอยู่ตรงนั้นเลยฆาตกรชอบเดิน โอ้ยมาแล้ววะ
แยกกูไป เขาตู้
เหี้ยเจอกูว่ะ
มีกูอยู่ในตู้ไหนตู้หนึ่งในนั้นอ่ะ
เจอกูว่ะ
<laughs> กูเห็นแล้วกูอยู่กูอยู่ในตู้นั่นแหละ เนี่ยนะ เฮ้ยเอาว่ะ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 
อ้า ไอ้เหี้ยยัดแม่หันไปเจอทางตันในสัตว์เอ้ย
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เอากูเห็นละตัวเหลืองอ่อย
<laughs> เข้าตู้กันละ
เออแต่ด่านนี้มันน่าจะเล่นกับคนเล่นกับตู้มากกว่าว่ะ ตู้แม่งเยอะ
เลือดแม่งไหลตามทางเลยกู มันไปยังอ่ะ
ไปแล้ว ไม่เห็น
เอ้ยมันเดินกลับไปแล้ว มันรู้ได้ยังไงนะ
โอ้ยมันเฝ้าอ่ะอยู่หลังกำแพงกู อยู่ตรงกูเลย โอ้ยืนเฝ้าเลยเหรอเฮีย
ให้มันเฝ้าก่อน
เออ
ไปแล้วบอกด้วยนะ โอ้มันมาแล้ว
ตอนนี้ อ๋อ
ไอ้เหี้ยแม่งพังแม่งพังประตูมาเลย เฮ้
เออเสียงมันมาแล้ววะ
ยหลังมึงอะ <laughs> มิกกว่าดี
มึงว่าเข้าตู้มันจะรู้ปะวะ เข้าก่อนละ
กูเข้าแล้ว กูเข้าแล้ว
<laughs> เข้ามาแล้ว
กูเข้า กูเข้า
เฮ้ยมันรู้อ่ะไอ้เหี้ยรู้ได้ไงอ่ะ
มันรู้ดิเหี้ยรอย
มีรอยเลือดปะ
เออมีรอยเลือดถ้ามึงเจ็บมันมีรอยเลือด
โอ้ยเอ้ย
มันเห็นกูแล้วน่ะ เฮ้ย มันไม่เห็นกูอ่ะไปละ <laughs> มันไม่เห็นกู ไปมิกไปอย่าไปทางนั้น
ว้าไปแล้ว
<laughs> มันไม่เห็นกูได้ไงวะ
โอ้ยเจะมาเจออีกแล้วมันอยู่ในห้องแช่ไอ้เหี้ย อุ้ยโมลี่ โมลี่
ใช่เหรอ
เออ
อ่าเอ้ยอันนั้นอันนั้น
โอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยแทงเข้าไปเลยเรียบร้อย
อ่า มันรออยู่เลยล่ะ
แทงเข้าอกกูเลยเด้
ตอนเนี้ยกูพยายามล่อให้อีกคนนึงเนี่ย ไอ้นี่อยู่ แต่ดูเหมือนว่าชะตากูกำลังจะขาดในไม่ช้านี้
ไอ้
กูมาหลบตรงนี้เลยแล้วกันจบๆไป เฮ้ยกูได้ยินเสียงเครื่องว่ะ เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ ว่ากูอยู่แถวนี้เดี๋ยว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  อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะอยู่ขวามือกูอะ ชัดเลย มันอยู่ไหนวะมิก
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
แล้วแล้วตอนนี้เพื่อนซ่อมอยู่ปะ
กูกดผิดด้วยกูกดดำเนินการต่อออกมาไอ้สัส
อ่าจบแล้ว
แต่กูชมไม่ได้กดชมไอ้เหี้ย
มันทำอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยเหี้ยเอาเพื่อนวิ่งอยู่นี่ อ๋อโอ้ยเพื่อนโดนไล่อยู่ โอเคโอเคโอเคงั้นกูไปซ่อม ถ้าเพื่อนโดนไล่อยู่กูต้องไปซ่อม เอาเสือกวิ่งลงมาทางเดียวกับกูอีก ไม่ วู้หลบได้เว้ย
อืม
สัตว์เอ้ยทำไมเป็นกูวะ นั่นไงแล้ว กับห้องเย็น
เย้ย เสียดายวะกดผิด อยากดูต่อ
ไอสัตว์เอ้ยแล้วแล้วประเด็นคือ ตัวละครเดียวกันด้วยนะกูกับเพื่อนอะ
เออ
โอ้ยเอ้า เอามองไม่เห็นกูเหรอ วาย เอามาลงไปข้างล่างโอเคจบ เชี่ย ขึ้นมาเหรอ ตรงนั้นมีประตู เพื่อน อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่นี่ว่า
ไอ้เหี้ยกูหลุด
ไล่กูนี่มา
กูยังไม่ตายอีกเหรอวะ
ยังแล้วกูก็บาดเจ็บสาหัสอยู่เนี่ย
อีเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปซ่อมเครื่องกูต้องรีบไปซ่อมเครื่องเพื่อนมันไล่อยู่ มันต้องสลับกันอะ ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือนะกูก็ไม่ได้ซ่อมมันก็ไม่ได้ซ่อม
อืม หิววะ
ชิบหายแล้วเพื่อน เฮ้ยเอ้ยหลุดเพื่อนหลุด ไอ้สัตว์
เหี้ยกูเข้าเกมไม่ได้วะ
เพื่อนหลุดเพื่อนหลุดเมื่อกี้เพื่อนมันโดนเพื่อนล้มแล้วก็ หลุดมาได้ เพราะว่ากูถอนฮุกไปหมดแล้วยังไงล่ะ เร็วครึ่งหลอดแล้วเพื่อนครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วอีกนิดเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ซ่อมให้มันไวกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอวะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกนิดเดียวเราจะได้ออกแล้ว
เอาวะเอาวะเอาวะ
เร็วอีกนิดเดียว อย่าลากมานะไอสัตว์โกรธจริงด้วย ไม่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 อย่าลากมา
อืม
โอเคเสร็จแล้ว โอ้มึงลากมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูเจอพยาบาลของมิกคิบิ
เออ อืมเออ
บุคคลที่ตายไปแล้วยังไงล่ะ
อืม
กูรักษาตัวเองก่อนดีไหมเออรักษาแม่งเลยแล้ว เลือดจะได้ไม่ไหล โอเคไปละ เฮ้ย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  ทำไมเสียงอยู่แถวนี้อ่ะ เฮ้ยเพื่อนแม่งเล่นอยู่นี่หว่า กูไปละ เพื่อนกูช่วยมึงได้แค่นี้นะ
เปิดตัวออกเลย
เดี๋ยวดิกูยังขึ้นไปข้างบนไม่ได้เลย โอเคเสียงเงียบแล้ว ประตูอยู่ไหนเนี่ยกูหาประตูไม่เอ้ยเอ้ยเหี้ย มันไล่อยู่ตรงนั้นกูไปทางละ เพื่อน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 มันไล่อยู่อ่ะมันไล่เพื่อนอยู่
อืม
มึงไล่มาทางนี้ทำไมอ่ะ ว้ายอุ้ยเพื่อนมันโคตรเก่งเลย เพื่อนแม่งยังเก่ง แต่กลายเป็นกูที่จะโดนแทนหรือเปล่า
อืมเก่งเลยวะ
เออเพื่อนอย่างเก่งเลย เออเออมาหากูแล้ว <laughs> มันมาหากูแทนอ่ะทำไงอ่ะ
อืม
กูวิ่งลงบันไดนี้เพื่อจะขึ้นบันไดนี้ยังไงล่ะ อย่าบอกนะ ว่ากูจะไม่รอดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ไหม เอ้ยรอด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  เอาว่าเอาว่าเอาว่า เอาแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะกูอุตส่าห์ให้เพื่อนมีเวลาเปิดประตู เฮ้ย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  ว้าตีไม่โดน ว้าตีไม่โดน ว้าตีไม่โดนว้าล่วง
ว้าวว้าว
<laughs> ขวย อ้าโดนโมริ
<laughs>
โอ้
เรียบร้อย
เรามาแทบตายไปเปิดประตูดิเพื่อนโง่
ตุ่ม มอริ
เด้ ผลการเล่นตาย
อืม
ไม่รอดไอ้เหี้ยเอ้ย